แม่ แม่ก็เอากุญแจที่แม่เอาไปเปิดบ้านเข้ามาสิแม่ แม่จะมาปลุกผมทำไมเนี่ยไม่เปิดเข้ามาแล้ว โอ้โหแม่มันเสียงดังแม่เขาจะ พี่ทิน
ใช่ ฉันเอง จะเป็นจะตายขนาดไหน ทำไมไม่ไปงานศพนุช
ผม ผมไม่สบายพี่ ผมจะไปแล้วแล้วผมตื่นมาผมก็เป็นลมอ่ะตื่นแล้วก็เป็นลมตื่นแล้วก็เป็นลมอ่ะพี่
ไม่สบายเหรอะ แก้ตัวหน้านั้นได้ แกบอกฉันมา แกไปทำอะไรให้น้องสาวฉันเสียใจ ทำไมเธอถึงต้องตายฮะ
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำพี่ นุชอาจจะเป็น โรคหัวใจแล้วก็อาจหัวใจวายตายก็ได้พี่ผมไม่รู้
โรคหัวใจเหรอ หัวใจวายตายเหรอ
ผมไม่รู้ ก็แม่บอกว่า นุชอะ หัวใจวายตายอะ ผมไม่รู้
นุชยิงตัวตาย นุชยิงตัวตาย นุชยิงตัวตายแกเข้าใจไหมนุชยิงตัวตาย
ผมไม่ผมไม่ได้ ผมไม่ ผมไม่ได้ทำพี่ ผมยอมผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ทีนี้แกรู้แล้วใช่ไหม ว่าน้องฉันตายยังไงฮะ
ผมไม่ได้ทำ
แกบอกฉันมา
ผมไม่ได้ทำ
ว่าแกไปทำอะไรให้น้องสาวฉันเสียใจ
ผมไม่ได้ทำ
เธอถึงตัดสินใจแบบนั้น
ผมไม่ได้ทำ
แกโกหก
ไม่ได้ทำ
แกโกหก
ผมไม่ได้ทำ
แกอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้าย
ผมไม่ได้ทำ
แกบอกฉันมา
ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้
แกอยากตายนักใช่ไหม แกอยากตายนักใช่ไหม ฮะ แกจำไว้นะ แกเตรียมคำสารภาพของแกไว้ให้ดี ถ้าแกไม่พูด ฉันจะสืบให้รู้ให้ได้ และถ้าฉันรู้ ตายแน่นอน
BUGABOO Inter